ไรอัน กราเฟนแบร์กระบุ อาร์เน่อ สล็อตทำให้ตนมั่นใจมากขึ้นแต่ยืนยันว่า โดยรวมแล้วตนก็ยังเป็นคนเดิม ไรอัน กราเฟนแบร์กกองกลางลิเวอร์พูลเปิดเผยว่า อาร์เน่อ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมทำให้ตนมีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้น ซีซั่นก่อนกราเฟนแบร์กทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักหลังเพิ่งย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกแต่ช่วงต้นซีซั่นนี้แข้งวัย 22 ปีเล่นได้อย่างโดดเด่นจนมีส่วนสำคัญในการทำให้ลิเวอร์พูลเก็บได้ 9 คะแนนเต็มจาก 3 นัด กราเฟนแบร์กเผยว่า แน่นอนว่าหลายอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี แต่ผมก็ยังเป็นคนเดิมนั่นแหละ ผมก็แค่เล่นแบบผ่อนคลายในรูปแบบของตัวเอง โค้ชของเราเป็นโค้ชที่ดี เขามีแผนที่ชัดเจนและเขาก็ทำให้ผมมีความมั่นใจในการเล่น แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ